เมื่อเทรนด์ metaverse กำลังมาแรง คงต้านกระแสไม่ไหว วันนี้อยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Spatial ดอท ไอ โอ ที่จะพาเราไปสู่โลก metaverse ได้มากยิ่งขึ้น หลายคนอาจจะยังสงสัยเจ้าคำนี้อ่านว่ายังไงกันแน่นะ ทั้ง Spatial Spatial แต่ในคลิปนี้ขออ่านว่า Spatial นะคะ Spatial ดอท ไอ โอ คืออะไร ทำอะไรได้บ้าง Spatial สามารถใช้งานได้ทั้งบนเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน บนมือถือหรือแท็บเล็ต ทำให้เราสามารถสร้างพื้นที่บนโลกเสมือน สร้างห้องส่วนตัว ห้องประชุม ห้องเรียน ห้องนิทรรศการ หรืออื่นๆอีกมากมาย แล้วแต่เราจะออกแบบได้เลยค่ะ อีกทั้งเรายังสร้างตัว avatar ของเราได้เองอีกด้วย เดี๋ยวนี้ Spatial ก็อัปเดตมาในรูปแบบเต็มตัวแล้วนะคะ สามารถแต่งตัว แต่งหน้า ทำผม ได้หลากหลายแบบมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ นอกจากที่เราจะสร้างพื้นที่หรือสร้างห้องเรียนของเราแล้ว เรายังสามารถไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีการสร้างไว้ และเปิด Public ให้เราเข้าไปเยี่ยมชม พูดคุยกับเพื่อนต่างชาติได้อีกด้วยนะ ในส่วนของ Package เราก็อัปเดตข้อมูลมาให้ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้มีด้วยกันอยู่ สาม Package นะคะ หนึ่ง แบบฟรี เราสามารถสร้างพื้นที่สาธารณะเพื่อจัดนิทรรศการ ศิลปะ เอ็น เอฟ ที พบปะ และทำกิจกรรม ทำอีเวนต์ต่างๆได้ อัปโหลดรูปภาพ วิดีโอ หรือไฟล์ ทรี ดี Model รองรับคนเข้าร่วมได้ถึง ห้าสิบ คนต่อหนึ่งห้อง อัปโหลดหรือซื้อสภาพแวดล้อมของห้อง สาม มิติที่กำหนดเองได้ เข้าสู่ระบบได้ทั้ง MetaMask Google Apple และ Microsoft สร้างตัว avatar สาม มิติที่เหมือนจริงจากการเซลฟี่ก็ได้นะคะ การอัปโหลดไฟล์ผ่าน Drive MetaMask Google Drive OneDrive สามารถแชร์หน้าจอได้ สร้าง Sticky Note เพื่อฝากข้อความไว้ใน Space ได้เลยนะคะ สอง แบบ Pro Feature แบบ Pro จะสามารถทำได้ทุกอย่างที่แบบฟรีทำได้ แต่จะเพิ่มในเรื่องของเครื่องมือ host ตั้งโหมดดูอย่างเดียว สามารถปิดเสียง ลบผู้เข้าร่วม กำหนด host เปลี่ยนกลับเป็นเวอร์ชันก่อนหน้า และแปลภาษาแบบเรียลไทม์ได้ และ สาม Special Event ถ้าเราต้องการเพียงแค่จัดอีเวนต์ในช่วงเวลาหนึ่ง ก็สามารถติดต่อกับทางทีมงานของ Spatial ได้ แต่ Package นี้จะไม่ได้คุณสมบัติเพิ่มเติมจากที่มีอยู่มากนักนะคะ